คนแพร่ว่ากับมาเหตุงานพิเศษนอะกวันอาทิตย์กับบริยุทธ์และแพร่ว่ากับได้เจอคําถามที่หูซึกแบบว่าอ่ากังวลใจและกับหูซึกแบบอ่าประทับใจหรือว่าแลยราย,ย่างนาะที่เขามาอ่าอยากจะเล่าให้เอฟซีฟังเนาะทุกคนคือแบบนี้เนาะก่อนอื่นกะสวัสดีเด้อเอฟซทุกคนตกานเ้อจ้าเพราะาว่าจะเป็น FC ฟซต้องฟังเล่าฟังไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าต้องกาบ ขอโทษเพอภยนะัยเนาะที่พ่ว่าพนมมือข้างเดียวเนาะทุกคนบางท่านเพื่อนกับพกเขาใจว่าเป็นยังคือต้องพนมมือข้างเดียวเนาะทุกคนเพราะว่าแพ่ว่าก็ใส่อีกมือข้างหนะึ่งอะถือโทรศัพท์นาะเนาะทุกคนทุกท่นานแพ่ว่าก็ไปเหตุงานพิเศษนอกมือนี้แต่แพ่ว่า,าก็กลับได้พอคําถามที่หูซึกแบบว่าอ่ากังวลใจและก็หูซึกแบบซึ่งในนําใจของเพื่อนเนาะที่มอบให้ มันเป็นแนวไรเดียวเพาว่าวกะจะไปเราไห้เอฟซีได้ฟังเนาะนี่เพรา,ะากะเลยหลือง,งานมากก็เลยมานาั่งชมดอกหยาดอกยังนะทุกคนเพราะว่าเห็นแล้วมันสวยงามนอกก็เลยอยากจะมาเราความผู้สึกทีได้ไปเหตุงานพิเศษเมื่อน,นี้หันผู้ดีเพราวยางเข้าไปเนาะทุกคนยางเข้าไปในบ้านทีเพรว่าเคยไปเหตุตั้งแต้ได้ตั้งแต่ได้เนาะตั้งแต่ที่เพรว่ามาเหตุงานอยู่นี่นันละผู้ดีอ่า ผู้ชายเนาะทุกคนหรือว่าเพว่าจะเอื่นเพรนว่าคุณทถันเนาะเอื่นเพรนว่าคุณทถันนะทุกคนมันก็เลยถามว่าเป็นจังไดเพรนว่ากลับบ้านเนาะเพราะว่าเห็นกันตั้งแต่สวงก่อรสงกา์จนกระถังล้างสงกา์เนาะเพว่าก็กลับมาจากบ้านแล้วก็เลยไปทําความสะอาดเห้เพรนเนี่ยที่นี่หันน้ยผู้ชายหันเพรนก็เป็นคนที่แบบว่ามฐทนาเนาะทุกคนแล้วก็มีแบบว่า มีแบบเป็นคนแบบผูยย้ใหญ่ผู้โตนี่แหละเนาะทุกคนในีน่่อาในไทยนี่แหละเนาะผนก็เลยถามเพีว่าว่าเป็นจังไดเพี้นว่าเนาะไปลินสงการมวลโบผนกระถามเพว่าเนาะเพีว่าก็เลยบอกว่ามวนยู่เนาะและค่ำที่ซองทีผนถามเนาะทุกคนผนได้ถามว่าได้ข่าวว่าอ่าคนเล่า ใส่เงินย้นบอเพื่นว่าในนี้เนาะว่าอประกาศประกาศรับหรือว่าประกาศใส่เงินย้อนบอยยังต่างๆนาๆนาทุกคนมันก็เลยเหตุให้เพื่ว่าแบบกังวลใจเนาะว่า,แบบววาทั้งทีเพื่อนอ่าโมเมนต์คนล่าเนาะทุกคนแต่ว่ายังมีความวงใย ประชาชนคนลาล่านาะเพนก็เลยบอกว่าประกาศอาฮารเงินย้วนแบบหนีเป็นอย่างไดเขาคล้องเคื่องใส่เนาะคือสะแพงหน่อยยังต่างๆนั่นน่ะนะทุกคนเพนก็เลยอาพ่ว่าก็เลยบอกว่าแพงเนาะแพงอยู่แล้วแพงแพงร้ายพ่ว่าก็บ้านในนี้เนาะพอดีเพนก็เลยบอกว่าโอ้และเงินกับสีแห้งสีเฟอร์นะกเก่าตัว่าแนวนี้เงินกีบเนาะ พ่วาก็เลยว่าเมนปัจจุบันนี็คือเฟอร์ไลายและแพะวาก็เลยเหตุงานแต่ว่าคําถามหนึ่งทุกคนมันตีความหมายได้หลายอย่างหนึง่งคือสําหรับความคิดของแพะวาเนาะว่า,วาเออทั้งทีเพิ่นโบเมนเพิ่นโบเมนคนเหล่าเนาะแต่ว่าเพิ่นยังไปหูซึกเป็นห่วงประชาชนคนเหล่าและยังหูซึกเป็นห่วงพอเมนพี่น้องคนเหล่ายังแบบว่าทามเหลืองการเป็นอยู่ว่าเป็นแนวใดอยู่บ้านเหตุเอียงอ่าอ่กากัน ใส่ชีวิตสะดวกสบายบอ่อการเงินการยังดีมันเฟื่องบ่อเกาของเขื่องใส่แพงบอ่อยังต่างๆนานาทุกคนแพร่ว่าก็เลยบอกว่ามันกับแพงเนาะมันกับแพงไปร้ายมันกับเปลี่ยนไปหลายเนาะและการที่เป็นประกาศฮับขึ้นยวนแบบนี้หนึ่งเปินฮับ เงินดวนแบบนี้มันก็มีผลกระทบหลายอย่างหนึ่งคนเล่าทีว่าคนที่ไปเหตุงานอยู่ประเทศจีนหันก็มีรายทุกคนคนที่ไปเหตุหันก็มีบางส่วนแต่ว่าลักๆก็คือคนที่มาเหตุงานอยู่ไทยคนที่บูจักอินูอินียังคนที่แบบว่าห้าเสากินคำหรือว่าคนที่แบบว่าถูกงากหรือว่าคนที่ ลำบากเนาะท้านายหยากจนเนาะทุกคนอาศัยแขกเฮ็ดไ้เฮ็ดหน้าเนาะอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าเพี่ว่าการรีวิวชีวิตในการเป็นยูอยู่บ้านในเบิงเนาะว่ารักๆกกะมีแขกการเฮ็ดไ้ใส้หน้ากับผ่มียังนองนั้นเองก็คืนนี่แหละมันก็บถึงว่ายหยาหยากเติบเนาะทุกคนเอาก็ต่องมาดินลนมาทาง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 ไทยแต่ บางงานในความคิดัสอาจ,จะคิดว่า้าสมมติว่าการตีห้าประกาศใส่เงินย้วนแบบนี้หรือว่าการค้าขายเศรษฐกิจนี่กัยิ่งจะเหตุให้การเป็นอยู่ของคนเล่าธรรมดาธรรมดานี่ลาบากลําบากมากมานะทุกคนเพราะว่ามันลําบากในไรมันลําบากอาจจะคิดว่าห้าสี่เงินย้วนเนี่ย มันอาจจะมีราคาเนาะมันอาจจะมีราคาแต่ว่าเงืนกีบนี้มันจะร่อยค่าลงเรื่อยๆ <S <S และคนเล่าหรือว่าชาชนคนเล่าที่ส่วนร้ายคืออันนี้คือในความคิดของเพวานาอทีอ่ามีคนต่างคำถามแบบนี้ก็เพว่าเนาอเพวาก็เลยคิดไปไกลนะทุกคนคิดไปต่าง,างๆนานะว่ามันเหตุให้คนเล่าทีแบบว่าถ้าหนาหยากจนอยู่แล้วด้วยวคนที่ถูกหยากกันแห่งหญิงบ่มี คนทางทีจะมีเงินมีคำ้ำเพราะว่าเขาคล้องื่องสายแพ่งการที่เขาไปสือคล้องนีเขาก็ต้องสือสายเงินกีบได้เงินกีบนี่เหตุให้มันและเงินกีบน,น,น,นี่บอกเลยว่าคนที่อยู่บ้านนะบ่มีแนวเห็ดบบมีแนวหายยังเลยบบมีไล่ไถย,ยังเลยอาศัยเคหะหน้าคลายเขาคลายหนามนะทุกคนกว่าที่จะได้เหตุหน้าคลายเขาคลายหนามก็ต้องอาศัยเงินสืบ ปุ๋ยซื้อยังการตีซื้อปุ๋ยซื้อยังนี่ก็คือห้าต้องเพ่งผ้าหรือว่าอาหลูกล้านที่มาทํางานอยู่เมืองไทยและที่เนี่ยค่าของเงินน่ะเงินเดือน,นเอน้าบบเมนมันจขึืนตามเลทเงินกีบแมนบ่ทุกคนแรงงานลาวที่มาเหตุงานอยู่ในไทยอ่ะเงินเดือนเขาก็บริคืนตามเรทว่าเออเงินกีบึืนเงินกีบอาเฟอค่าแรงอ่ะกะ และอาศัยแข่งเงินจุดจุดจุด,จดเดียวและทั้งทีสิ่งของในเาามันแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆบางคนอาจจะคิดว่าเออต้องช่วยเหลือตนเองโดยการม่าปลูกหันปลูกหนีหรือว่าเห็ดหน้าเลียงปูเลียงป่าแต่การที่จะเข้าเหตุแบบนี้ทุกคนบอกเลยนะคนที่ประสบปัญหามันเบาได้แต่คนที่ประสบปัญหามันเบาบ่ได้เพราะว่ามันลําบาก ชิงที่เขาจะเลี้ยงปูเลี้ยงป่าจะปลูกพักปลูกนางปลูกผลไม,ม้เขาก็ต้องใส่ทึ่นและมันต้องใส่เวลามันบมนเมนที่จะได้มากง่ายๆเนาะอันนี้ก็คืออีกมุมมองมุมหนึ่งนะของเพียว่าที่หูซึกแบบกังวลใจมากๆนอนเลยกะพอเพีวว่าะจะกลับห้องนายผู้หญิงนาะทุกคนบอลที่เพว่าไปเหตุงานพิเศษอ่นะกลับมาถามเพว่าอีกว่าเป็นจังไรเสียติอาอยู่บ้านอยู่่องเนาะ กับไปบานเหตุยังเพร่ว่าก็บ,บอกว่ากับไปบานบริเหตุยังนอกจากไปเกี่ยวเขาเนาะทุกคนหรือว่าเละทงไฮทงหน้าเนาะโอ้แพรนวเฮอ่าเห็นว่าเปิดใส่เงินบอ่าใส่เงินยวนแล้วเขาสิบโอใส่เงินบาทบ่บันนี้อ่าประชาชนก็สิยู่ยากและนะ้วเนาะปพรกระทมคนเล่าก็สิยูลําบากและนะ้เวเนาะแพรรวคนที่ถูกหยากแพร่ว่าก็บ,บอกว่ามันกับ ถ้าจะใส่เงินย้นนี่เฉพาะคนที่อยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆเนาะเพื่อว่าก็บอกไปในความสื่อแต่ว่าสําหรับในบ้านเพื่อว่าที่เป็นหมู่บ้านในน้อยที่ว่ายังนีเนาะทุกคนก็คือแบบว่ากระบอได้รับผลกระทบปันใดแต่ว่าค่าข้องเงินเฝอ่อนี่คือได้รับผลกระทบแนนอนเพราะว่าเงินกีบมันเฝือเนาะทุกคนยิงน้าวันยิงเฝือเพราะว่ายิงมีเงินย้นของจีนเขามาเงินกีบของเราก็แหงเฝอ่อเฝื่อเฟือแลลท่าผลกระทบ ตรงๆก็คือถาว่าอ่ให้ใส่เงินบาทให้หล่าใส่แต่เงินยวนกับเงินกีบนี่บอกเลยว่าคนเหลาาจะได้รับผลกระทบอย่างนักหน่วงเพราะว่าหลักๆก็คือมีแต่คนเล่าที่มาเหตุงานอยู่ไทยเนาะเพราะว่าคนเล่าส่วนร้ายเลือกที่จะเหตุงานอยู่ไทยบอเลือกที่จะเหตุงานอยู่ในประเทศหล่าหรือว่าบบเหลือกที่จะไปประเทศจีนเพราะว่าการสื่อสารการคุยการกินการอยู่และค่าแรงงานหรือว่าค้าจ้าง ทีอยู่ฟังลาวมันช่างแตกต่างเหมือนฟ้ากับเหวทุกคนคิดเบิงวาคาแรงคันตำ้กรเดือนละหลานหนึ่งหลานกีบอะเฉลียแล้วก็เป็นเงินกับเกือบซองพันบาทหรือว่าหนึ่งพันดร้อบาทเท่านั้นเองคือมันหน้อยมากๆม,มันน้อยที่สุดปัจจุบันนี้ท้างเงินเฟ้อจริงๆแล้วมันอาจสีบเทองมันอาจจะได้แค่ประมาณ พันเจ็ดหรือพันหกแค่นั้นเองต่อเดือนทามแน่นะว่าผู้ใดสิเหตุใดสําหรับเพว่านะเพว่าบอกเลยเพว่าสั่งสั่งของออนไลน์หรือว่าเพว่าซื้อเข่าค้องเครื่องใสเดือนหนึ่งกระเบิดไปแล้วทรงสัมพัสนะทุกคนเพว่าเหตุบได้ดรอกแบบนะสําหรับเพว่านะจริงอยู่ว่าเพว่าแบบหาเงินเก่งแต่ว่าเพว่ากระใสเงินเก่งมากๆนะทุกคนเพราะว่าการตีเฮา ใส่ยังสาหรับตัวเองเขาก็ต้องอยากใส่ให้คล้องดีๆมันบอกพี่น้องพอไปอยู่บ้านนะบอกเลยว่าชีวิตนีเจ็บดออดแดดเป็นยังคือเจ็บออดแดดเจ็บหันเจ็บหนีเดียวปวดหันปวดหนีเพราะว่าหนึ่งการกินการอยู่ของเฮามันบ่ได้รับอ่าหรือว่ามันบ่กคบหาหมูว่าอย่างไงซะมันก็เลยทำให้ห่างกายเฮาออดแดดแดทุกคนอาจจะหูนอว่าอาจ เอฟซีผลก็มกหมักทมา่าเป็นยังเพี้ยวว่าถึงหมักจะบ่นว่าปวดหวัวช่วงที่เพีว่ามาแต่บ้านแหลกๆคือแบบเข้าไปอยู่บ้านดน้นนะทุกคนและ่างกายของเขามันบดได้รับสารอาหารแบบเต็มที่พอเพีว่ากะอีกหนึ่งก็เป็นคนที่บ่คอยกินเข้าและพอมากินเขา้ากะเจอกับเขาที่มันบ่ถือปากเจออาหารการกินที่มันบ่ถือปากเพีว่ากะจะบ่ก,กินเพีว่ากะเหลือกที่จะกินนี่ๆหน่อยๆอยมันก็เลยเหตุให้ห้างแบบ ห,ห่างไก่เข้าไปได้รับอาหารอย่างเต็มที่ทุกคนอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งที่หลายหลายคนเหลือที่จะมาเหตุงานอยู่ไทยจริงว่าเหตุการณ์อยู่ฝั่งไทยเหตุงานมากเมื่เยคือกันเนาะทุกคนแต่ว่าผลตอบรับคือเข้าได้กินอิ่มนุ่งอุน่นก็คือเข้าได้กินอิ่มนอนนอนหลับแคนนั้นเองนะทุกคนคือการทํางานมันกระเทืดให้ชีวิตคงเข้าหลับหรือเนาะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเหตุผลที่พี่ว่าได้ ได้คําตอบมากมายเกี่ยวกับการที่ไปเห็นงานพิเศษและมีเจ้านายพนถามเนาะว่าเด็ก่าวว่าอาบคนเล่าเปิดอา่าลับหรือว่านําใส่เงินหยวนหรือเงินจีนเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งโอเคเด้อเหลืองเรล่าต้องเบิดแพรว่ากับคอจบแค่เพียงเท่านี้นาอกพี่น้องมันก็นเริ่มแดดออกมาแเลยเนาะก็มานั่งอยู่หมอยู่สวนล้งโมบ้านเนาะทุกคน เขาจบแค่เพียงเท่าน,นี้เนาะ FC ทุกคนตรกทันที่ได้ับฟังแล้วมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์โพดคุยกับแพรว่าไดเดอร์ทุกคนก็ตรงขอโทษขออภัยที่เหตตาฮิพีเนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีว่าแดดมันเป็นแดดขี้เทาเนาะแดดแบบแดดคึมๆึมันะนะทุกคนก็นเลยเหดให้แสบตานิดนึงเนาะแต่ก็อยากนั่งรับลมชมวิวนะพี่น้องหู้ซึกแบบปวดหัวเวียนหัว,หวเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ผิดพผาดประกันนดก็ต้องข้อโทษข้อไผ่ทุกคนทุก่านก็นข้อข,อขอบคุณนายร้ายที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นเล็กๆ,ๆหน่อยสำหรับเพว่าะเนาะที่นำมาพูดคุยกันป้า